โอ้สุดยอด สุดยอดสุดยอด
โอเค ไปได้ หลังลง ได้ไม่เป็นไรครับ
โอ้ยติดต้องถอยแล้วต้องถอยแล้วพี่ ต้องถอยแล้วหักขวาถอย หักขวาถอยก่อน
ขวา เติมเติมไม่ได้ละไม่ได้ละถอยถอย ขวาช้า ขึ้นไปหากำแพงอีกขวาอีกขวาอีกขวาอีกเอากระจกเข้าเลย โอเค ขวาไปอีกขวาไปอีก อย่าเพิ่งคืนขวาไป ขวาไปครับขวาไปครับ ขวาไปอีกขวาไปอีกได้ โอเคคืนมา ตรงเลยครับรอด เบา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  โอเค รอด มาเลยครับเติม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  มาโอเค ระวังกระจกด้วยนะเบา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  ชิดซ้ายไปเลยดูกระจกข้างด้วยเด้อ ได้อยู่ได้อยู่ พวงมาลัยพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้ายโอเคไปไปได้ได้ หลังลง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ลงละเดี๋ยว
พี่นายมาประมาณข้างหน้าหน่อย
เป็นเจ้าพนักงานรังวัด
เป็นไปได้รบกวนเปิดหน้าต่างกันได้นะครับเพราะว่าจะได้ไม่ ค้างกัน เผื่อบางทีผมออกไลน์จะได้ยินผมแทน พี่นายต้องเลี้ยวตรงตีนพี่อ่ะ
ใช่ใช่
ตามกันลงมาเลยครับพี่จะได้เห็นลายกันครับ
พวงมาลัยซ้ายนิด โอเค คืนขวาเร่ง คืนซ้ายนิดนึง โอเคครับ ตรงมาก่อนพวงมาลัยขวา ขวาไป ขวาไปขวาไปขวาขวาขวา เติมเติมเติมไม่ได้ละไม่ได้ละถอยถอย ขวาช้า ขึ้นไปหากำแพงอีกขวาอีกขวาอีกขวาอีกเอากระจกเข้าเลย โอเค ขวาไปอีกขวาไปอีก อย่าเพิ่งคืนขวาไป ขวาไปครับขวาไปครับ ขวาไปอีกขวาไปอีกได้ โอเคคืนมา ตรงเลยครับลอด เบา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  พวงมาลัยขวานิด เบียดกำแพงไปเลยโอเค มาอยู่มา โอเค รอด มาเลยครับเติม มา โอเค ระวังกระจกด้วยนะเบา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  ชิดซ้ายไปเลยดูกระจกข้างด้วยเด้อ ได้อยู่ได้อยู่ พวงมาลัยพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้ายโอเคไปได้ หลังลง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ลงละเดี๋ยว พอครับพวงมาลัยซ้าย ได้แล้วครับค่อยๆค่อยๆย่องครับ ค่อยๆย่องมา ได้แล้วครับ
หยุดกันครับหยุดกัน
ตรง ตรงมาตรงมาครับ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  ตรงมาครับ ตรงมาครับ ฮะ พวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้าย พอก่อน เรียบร้อยแล้วครับ ไปได้เลยพวงมาลัยซ้ายครับ ยาว
มันได้พี่นายไหลลง
บอลอ
ตรงมาครับตรงมาก่อนตรงมาก่อน ตรงไปครับตรงไปไม่เป็นไรผมดูให้อยู่ พี่ตรงไปก่อน ตรงไปครับตีครับอย่าหักขวาครับตรงไปก่อนครับตรงไปก่อน ตรงไปก่อนครับ อย่าหักนะ ทีนี้รอพี่นายพี่ช้าๆครับ รอพี่นายดูด้านหน้าให้ครับ
มาครับพวงมาลัยขวาครับโอเคมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆคืนครับเฮียคืน มาพวงมาลัยซ้ายซ้ายซ้ายโอเคตรงมาเรื่อยๆครับ ชิดไปเลยเก็บกระจกด้วยนะครับเอากระจกลง
เบาๆพี่เบาๆเบาๆเดี๋ยวกันชน บันไดโดน ค่อยๆหย่อนครับ
ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ชิดซ้ายออกไปเลยโอเค
อันนี้รอก่อนครับ
ครับเบาๆเบาๆ
ทีนี้พี่
พวงมาลัยขวานิดโอเคครับ
ต้องขับชิดซ้ายมาหน่อยนึงก่อน อย่าเพิ่งพี่รอก่อน รอให้เขาลงมาเรียบร้อยก่อน
โอเคไหลลื่นๆครับไป
อันนี้พี่ชิดซ้ายลงไปก่อนครับค่อยๆไหลลงไปยังชิดซ้ายก่อนนะครับ พวงมาลัยตรงครับตรงไปตั้งพวงมาลัยตรงพี่อย่าหักขวา
นาที
นั่นแหละตั้งพวงมาลัยตรงไว้พี่
ครับ
ทีนี้ฟังพี่นายนะพี่
พวงมาลัยขวาครับพวงมาลัยขวามาได้อยู่มาได้อยู่ คืนครับคืน มาได้เลยครับตรงๆโอเคโอเค เก็บกระจกด้วยนะครับ ชีวิตมันต้องมีแบบนี้ครับเบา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 ขวาครับขวา
ชิดซ้ายหน่อยครับชิดซ้ายหน่อยค่อยๆหย่อนค่อยๆหย่อนช้าๆช้าๆเบาๆพี่เบาๆ
โอเค ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอดขวาอีกพวงมาลัยขวานิดนึง
เบาเลยครับ
โอเคคันนี้มีคืนครับโอเค
เดี๋ยวบันไดพี่เสียเดี๋ยวอย่าเพิ่งหยุดก่อน
ไปครับขวาพวงมาลัยซ้ายครับ
ของพี่อ่ะ
ซ้ายซ้ายพวงมาลัยซ้าย
ชิดซ้ายมาก่อนครับ
ไปซ้ายอีกซ้ายอีกเยี่ยม
ชิดซ้ายก่อน อีกอีกอีกครับอีกพอพอพวงมาลัยตั้งตรงไว้นะ ตั้งพวงมาลัยตรงไว้นะครับ
มา
ทีนี้ฟังพี่นายเลยพี่นั่นแหละครับ
ขวานิดขวานิดโอเคตรงมาเลยแล้วก็ไปชิดขวาอีกช้าๆคืนคืนคืนโอเคคืนอีกนิด
มาครับค่อยๆหย่อนลงช้าๆ เบาๆเลยเบาอีก
โอเคซ้ายนิด
ได้ครับได้เบาๆ
พอไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลยพวงมาลัยซ้ายนิดนึงโอเค
ค่อยๆหย่อนลงเบาๆ
ไปเบาๆนะเบาๆนะ
มาอีกครับเดินหน้าอีกครับอีกอีกชิดซ้ายหน่อยครับชิดซ้ายหน่อยซ้ายพี่ซ้าย
เบาไปได้ไปได้
ซ้ายซ้ายอีกครับซ้ายอีกซ้ายอีก
โอเคไป หายใจทั่วท้องยัง
ซ้ายอีกนี้พี่ตั้งพวงมาลัยให้ตรงตั้งพวงมาลัยตรงอย่าหลงพวงมาลัยครับตรงไป
พี่นายสุดขบวนยังเอ่ย
อย่าหักนะพี่ตรงไปก่อน
พี่นายสุดขบวนยัง มา
ทีนี้ฟังพี่นายเลยครับ
พวงมาลัยขวานิดนึงครับมาเลยครับขวาอีกขวาอีกขวาอีก มาเลยครับ
เบาๆ เบาหลุมนี้เบาๆพี่ ค่อยๆหย่อน
มาครับมาครับ
มาเรื่อยๆครับค่อยๆหย่อนช้าๆเลย
เนิน800นี่เด็ดสุดจริง มาเลยครับลายนั้นแหละถูกต้องแม่นมาก
ดีครับดีมาครับ
นี่ครับชิดขวาไว้เลย
มานั่นแหละครับไม่ต้องหักไม่ต้องหัก
ชิดขวาไว้ให้มันเข้าเหลี่ยมตั้งแต่แรกเลยถ้าผิดเหลี่ยมนี่มาได้เลยครับ
ตรงมาดีแล้วครับ ล็อกพวงมาลัยตรงไว้พี่ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้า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 ยครับซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายเยอะๆเลย
เบาๆนะช้าๆ เติมไปเรื่อยๆโอเค ไปเรื่อยๆครับ
ซ้ายอีกซ้ายอีก ซ้ายอีกครับ
ไปเรื่อยๆครับ
ซ้ายอีกอย่าเพิ่งคืนพี่
โอเคครับ
อันนี้ตั้งพวงมาลัยตรงนะตรงไปก่อน
ไปเลยไปเลยไปได้ครับได้ครับ
อย่าหักขวาพี่อย่าหักขวา
ได้ครับได้ครับ
ตั้งพวงมาลัยตรงไปก่อนครับ
เบาๆครับเบาๆโอเคผ่านไปอีกหนึ่งครับ
ทีนี้พี่ฟังพี่นายได้เลยครับ
พวงมาลัยขวานิดครับ
ปล่อยไหลไปก่อนพี่
มาได้เลยครับ หายใจทั่วท้องกันหรือยังนี่ พี่นายครบยังครับคันสุดท้าย
มาอีกครับอีกอีกเบาๆ
ยังอีกนาน
หลุมนี้หย่อนเบาๆเบามากๆค่อยๆหย่อนช้าๆครับช้าๆเลย
โอเค มาโอเคถูกต้องแล้วครับลายนั้นเลยไป
ดีครับดีดี
ชิดขอบไปเลย
มาครับ
ครับคืนครับคืนโอเค
ครับผม
เบาๆนะนะเก่งเบาๆขวาอีกนิดนึงครับ
มาครับดีครับที่ซ้ายอีกครับหักซ้ายอีก
โอเคครับคืน โอเค
นั่นแหละแค่นั้นค้างไว้ก่อนครับอย่าเพิ่งคืน
พวงมาลัยขวาหน่อยโอเค
ซ้าย พี่หักพวงมาลัยซ้ายแล้วไหลลงไปเรื่อยๆครับ
ไปพวงมาลัยขวาหน่อย โอเคครับ
นั่นแหละครับ ทีนี้พี่ตั้งพวงมาลัยตรงนะ
ขวาหน่อยพวงมาลัยขวาหน่อยเบาๆเบาๆเดี๋ยวมันลื่นโอเค
ตรงไปเลยครับ
ไปชิวๆ
แล้วรอพี่นายบอกอีกทีนึงครับไปอีกครับอีกอีกอีกไปเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวให้ตรงไปก่อน
มาตรงมา ฟอร์จูเนอร์เดี๋ยวปิดลายแล้วครับปิดลายแล้วปิดแต่ต้นมันจะเหนื่อยถอยก่อน
อ๋อนั้นถอยก่อนพี่ถอยนิดนึง
ถอยก่อน
ถอยก่อนครับถอย
โอเคลายนั่นแหละ
มาครับ
มาเลยครับมาเลยครับตรงมาก่อนตรงมาตรงมาเบาๆครับเบาๆได้
อีก
มาเลยมาเลยได้ครับ
เบาๆนะ หลุมนี้ค่อยๆหยอดเลยพี่เบาๆอีกเบาอีก
โอเค โอเคเก็บกระจกได้ไหมเก็บกระจกได้ไหมกระจกข้าง
ช้าๆเลย ช้าให้มากที่สุด ดีครับบันไดไม่โดน
เดี๋ยวเบาๆนะเฮีย
ดีครับมาบันไดไม่โดนแล้วครับ
ครับโอเคไปได้เบาๆครับชิดขอบขวาไปไปได้ไปได้โอเค
ค่อยๆหย่อนพี่
เติมคันเร่งครับขวาโอเค
ครับผม
เบาๆครับเบาๆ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 
พี่เดินพี่อย่าเพิ่งหักขวาพี่ตรงไปก่อนตรงพวงมาลัยตรงไว้ก่อนพี่
เยี่ยม
ค่อยๆไปครับตรงไป ทีนี้วอพี่ฟังพี่นายได้เลยครับ
มา
นายโยงระวังรถนายโยง
ตรง นายโยกหลบมัน มา
ฟังพี่นายเลยพี่ฟังพี่นายเลย
เติมคันเร่งเติมคันเร่ง
คนเดียวเลยฟังพี่นาย
มาตรงมาตรงมาตรงมา
ฟังพี่นายคนเดียวเลยพี่
มาตรงมาตรงมา ครับโอเคขวาโอเคขวาไปครับขวาไป
ซ้ายซ้ายขวาเบาๆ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 
โอเคคืนเก็บกระจกเก็บกระจก
ค่อยๆหย่อนช้าๆเลยครับหย่อนช้าๆช้า
โอเคครับขึ้นเลย
ๆช้าๆอีกครับ
ขวาขวาหน่อยพวงมาลัยขวาหน่อยขวาอีกพวงมาลัยขวาอีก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 
โอเคครับชิดขวาไปหน่อยนึง โอเคครับ พวงมาลัยตรงไว้ครับ
โอเคขึ้น
ตอนนี้หลังค่อยๆหย่อนลงครับ
มาได้เลยครับเบาๆนะพี่เบาๆ โอเค
เบาๆเบาๆโอเคครับ
ตรงครับตรงครับพวงมาลัยขวานิดขวานิด
ทีนี้พ้นจากผมไปอ่ะพี่
คืน เฉยๆนะพวงมาลัยขวา โอเคพอเติม เออ
เคลื่อนกลับไปชิด
พวงมาลัยขวาพวงมาลัยขวา ขวาขวาไปอีกโอเค คืนคืน พอแล้วครับรอด
อย่างเงี้ยรอก่อนก็ได้ครับมันไปก็ติด รถ
ค่อมครับ ดูผมไว้ครับล้อซ้ายดูพวงมาลัยซ้ายนิดนึง โอเคครับ มาซ้ายมาเลย เข้ามาครับ เข้ามาเข้ามา พวงมาลัยซ้ายนิดนึงโอเคครับ มาเลยขวาแล้วพวงมาลัยขวาโอเคคืนคืนคืนตรงเลยครับ
เตอร์ให้เขาคล่อม
พวงมาลัยขวาครับพวงมาลัยขวา ขวาครับโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงขุดแป๊บนึงนะแรปเตอร์ ไปแบบชาวบ้านเขาไม่ได้ <laughs> ใช่
ทีนี้เฮีย ค่อยๆไหลรถลงมาครับ ตรงมาก่อนครับตรงพวงมาลัยตรงนิดนึงนั่นแหละนั่นแหละดีแล้วพอแล้วครับ ค่อยๆมา ดีครับดี ดีครับ ทีนี้ซ้ายหน่อยนึงครับ โอเคที่ตรงพวงมาลัยตรงเฮียพวงมาลัยตรงตรงตรง ตรงไปเรื่อยๆเฮีย ครับอันนี้ไปต่อได้เลยครับ ชิดๆเลยนะครับ ตรงไปพี่ ตรงไปก่อนครับอย่าเพิ่งหักเพิ่ม ทีนี้พวงมาลัยตั้งตรงครับ ตรงไปเลย ตรงไป ค่อยๆลงไปพี่ตรงไปก่อนตรงไปก่อนทีนี้ขวาหน่อยนึงขวาหน่อยนึง เดี๋ยว เอาขวาหน่อยนึงพี่ขวา ได้แล้วครับค้างพวงมาลัยไว้นะค้างไว้ ค้างไว้ก่อนอย่าหักเพิ่มนะอย่าหักเพิ่มเอาซ้าย ตรงครับ ขวา ขวาโอเคพออย่าหักเยอะ คืนซ้ายหน่อยนึง พอตั้งพวงมาลัยไว้ครับล็อกพวงมาลัยไว้ ค่อยๆปล่อยไหลลงไปเรื่อยๆพี่อย่าหักเพิ่มพี่อย่าหักเพิ่ม อย่าหักเพิ่มพี่อย่าหักเพิ่มครับซ้ายซ้าย พี่ล็อกไว้ผมบอกให้ล็อกตรงไหนล็อกตรงนั้นเลยครับ นั่นแหละครับ ค่อยๆลงครับช้าๆช้าๆ โอเค ผ่านแล้วครับทีนี้ปล่อยไหลตามไปตามทางได้เลยครับ ไปต่อติดตูดได้เลยครับ โอเคซ้ายได้นิดนึงครับ ซ้ายได้พี่ซ้ายได้โอเคนั่นแหละครับตรงไปเรื่อยๆล็อกพวงมาลัยอย่าซ้ายมากครับ ไปครับไปอีกดีครับดีพร้อมตรงมาก่อนครับตรงมา ตรงมาตรงมาตรงมาเลยพี่มา หลุมข้างหน้าพี่ค่อยๆหย่อนลงเอา มันไม่โดนหรอกรถพี่สูง นะครับหย่อนเบาๆช้าๆ โอเคมันจะได้ไม่บาดเจ็บ ไปครับไป ตรงไปครับนั่นแหละครับ ซ้ายหน่อยครับซ้ายก่อนนิดนึงซ้ายนิดนึงตรงไปก่อน นี้ค่อยๆค่อยๆตรงไปเบาๆพี่เบาๆอย่าขวาตก ตรงไปก่อนครับนี่ขวาหน่อยนึงขวาหน่อยนึง พอพี่ ขวาไว้ค้างไว้งั้นค่อยๆไหลไป ซ้ายนิดนึงครับซ้ายนิดพอค้างไว้ครับค้างไว้อย่าหักเพิ่ม ซ้ายนิดครับซ้ายนิดซ้ายพี่โอเคนั่นแหละค่อยๆปล่อยไหลไปพี่ไม่ต้องหักเพิ่ม ผมเห็นลายพี่ มันจะตก โอเคค่อยๆไปพี่ได้ครับได้ไม่ต้องหักขวาเพิ่มพี่ซ้าย ล็อกพวงมาลัยไว้ซ้ายครับซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงโอเคตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆครับตรงไปตรงไป ตรงไปตรงไปซ้ายได้นิดนึง พอตรงไปเรื่อยๆครับ ทีนี้มันจะไหลขวาไหลซ้ายหน่อยนึง ไปครับไป ไปเลย มันจะลื่นๆซ้ายหน่อยนึง โอเค ไปครับ ไปอีกครับ ไปอีกครับ โอเค ต่อคิวเลยครับ
โอ้สุดยอด สุดยอดสุดยอด
นี่เราพัฒนาวันแม่
ใช่ พัฒนาวันแม่ ทุกคนสุดยอด สบายสบายไม่ไปฮะ โดนผู้หมวดบ่นอยู่ฮะ <laughs> ไม่เป็นไรเรามาพัฒนา ถ้าเอาก้อนนั้นได้ก็จบ สุดยอด
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้การแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมมาเที่ยวกัน
เยอะๆนะคะ บ๊ายบาย